<laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮาอยู่ที่เฮือน เอ้ย เถียงนา เถียงนาบ่าวดาวบ้านนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังปรึกษาโซเลกันเรื่องค่าดองอยู่พี่น้องเนาะ
ว่าเรื่องนี้นะเขามันเว้าต่างหากดอกนะ ที่เฮามีหยังแล้วก็เว้าไป
มีบ่ มี
บัดนี้เรื่องค่าดอง
ค่าดองก็ได้สั่น ค่าดองนั่น เขาเว้ากันแล้วผู้น้อยนั่นแหละ เขาเว้ากันแล้ว แล้วบ่ เขาเว้า เออ แล้วแล้วว่ะ
โอ้ บ่ป้า แล้วแต่ผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าเว้ากันเนาะ
เขาเว้ากันแล้ว
อ๋อ
สมมุติว่าเขาเว้ากันแล้ว เฮาก็อย่าเนาะ
โดย แม่นนั่นแหละ เขาเจ้าเว้าแล้วเลยเด้
เขาเว้ากันแล้ว แล้วสมมุติสิมาเฒ่าแก่มาเว้าก็ เฮาก็ต่อลงมาในบ่อนหั่นก็ได้
แม่น
มันเทื่อหักส่วนหลายนั่น ข่อยไปบ่อนบักวินี่เด้อ ไปนี่เว้ากับตาดองแนวนั้นแนวนั้น บ่แล้วมาเขายังมาเอาคำหอยใส่ของข่อยอีกได๋
ไม่แท้เว้ากันแล้วแหละ บ่าวสาวน่ะ
แล้วเด้อนะเฮ้ย
โอ้
พอแล้วบัดไปขอยังในคันอันนั้นยังมีอีก 2 สลึง ปฏิ
ขอก็อย่า เฮาบ่ฮับแล้วก็แล้วได้อะนะ เฮาบ่ฮับแล้วก็แล้ว บ่มีปัญหา ของบ่ได้แม่นสิเป็นโทษ
เขาเว้าว่าบ่มีคำมีหยังเลยเนาะ เขาเว้ากันแหละ เขาเว้ากันเองเขา
อันนี้นะเฮาก็ปรึกษากันไว้ในฐานะครอบครัวเฮา
ปรึกษากันไว้พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่ สิไปขอสาวให้บ่าวดาวว่าซั่นซะเนาะ ขอสาวให้เพิ่นมื้อนี้
เอาไว้ในนั้นได้ก่อน สิถามไว้ก่อนนะ เพื่อห่างแผน
คำเด้บ่มีบ่ มีแต่เท่านั้น
บ่มีคำ มีตั้งแต่ว่าเงิน 90,000
บ่ว่าสิ 70,000
90,000
90,000
ลงทุน 90,000
ค่าดอง 90,000 ผู้ใดพี่น้องเอ้ย ตามบ่าวสาวเพิ่นเว้าว่า 90,000 ว่าซั่นซะ
ที่บ่เข้าใจนะ เฮาจะมาเว้ากับหมอนี่ให้มันเข้าใจก่อน
90,000 เขาซอย 20,000 แต่มันหักภาระนี่ 70,000 ผู้เดียวนะ
แต่ว่าเขาสิทองนี่ 70,000 ให้เว้านั่นน่ะโลด แล้วก็จบ ใน 90,000 นั่นนะ
เฮาเว้าเก้าหมื่นไหน
ปงเบิด 90,000 แต่ว่าเฮาเป็นคนปงเบิด แต่เงินเขาให้เฮา 20,000 แต่ว่าปงเบิด
เขาให้แล้ว เขาให้แล้ว
เออ ให้แล้ว
เออ โอเคแล้วนะ
ยัง 70,000 70,000 เฮาจะเอาหาต่อทงก่อน เรื่องของเฮาขอเขาบาดนี้นะ เจ็ดนั่น เออ
บ่พร้อมแน่นั่นบ่
และอันโตทอดกันนี่บ่ทันได้เว้าติว่าเป็นจักขัด ยัง ตัวนี้ที่เฮาเป็นคนเว้าให้ลูกหลาน ฮู้แล้วว่าการมัน 90,000 ตายโต
ก่อนนี่ 20,000 นี่
สบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
เป็นจังไดเนาะ ดีใจอยู่บ่เนาะ
ดีใจ ดีใจแล้วเจอลูกไผ่
สิได้ลูกไผ่พี่น้องเอ้ย ตามความรู้สึกของเพิ่น
ได้ยินค่าดองลูกไผ่
เป็นจังไดป้า
ค่าดองก็ห่วย ตกใจ ตกใจคือขาด
ตกใจพี่น้องเอ้ย
เออ
อยากช็อกเพิ่นวะ
มันหนักอยู่แหละ
โดย
หนัก
แต่ก็เฮ็ดจังได๋เนาะ แนวมันว่าซั่นซะ บ้านเฮาเนาะ ถึงคาวถึงยามเลยเด้ โดย ฮอดบ้านฮอดคาวเลยเด้
เดียว เสียเทื่อเดียว
เสียเทื่อเดียว
ครั้งเดียวในชีวิต
แม่น
ลูกหลานก็ถ่ายคลิปเป็นบ่บันทึกเลย มีคลิปขั้นตอนเว้าเงินตายเสร็จ
แล้วนั่นน่ะก็เว้าแล้วแล้ว 90,000
นี่ บ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็อิงตาม
คันเฮาพอได้อะนะ
เฒ่าแก่เพิ่นกำลังปรึกษากันตอนนี้
ต่อไปเฮาพัดไป
มากินแล้วบ่ มากินจังกะทออีกเนาะ
แล้วบ่ปะ เขาเจ้านัดกินเดือนได้บัดนี้
เดือน 2
โดย โอ้ เดือน 2
เดือน 12 บ่ทัน
มันเจาะพุ้นเนาะ โดย โดย โดย
เนาะ สิเว้าเนาะ
แม่น หาหยังก็บ่ทัน
น้อยแต่ว่า
แม่น โอ้ย แม่นได้อป้าเอ้ย
บ่ได้นอนบ่หลับพู้นแหล้วอันนี้เนาะ
นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย
หลานฟังลางเทื่อก็มีเศรษฐกิจ
เว้าบ่ได้เด้ ลางเทื่อเจ้าคนขี้เหล้านะไปเว้าแอ่นไปตั้งมา
นอนก็บ่หลับ ป้าเพิ่นว่าคิดหลาย
ไปตั้งลุ่มลงกันแล้วเว้ย มีได้บ่คักบ่แน่
เว้ายาวแล้วเอาเหล้า
กำลังปรึกษากันอยู่พี่น้อง
จอกจอกนี่เลย เฮ้ย เฮาบ่มัก
เฒ่าแก่
มาบ่
ไปนี่พ่อแล้วนี่ ปากแปรนี่ตัวสำคัญปากแปร
ปากแปรน่ะ
เออ
บักปากแปรมาเจอกับบักปากกลมมัน
ปากแปรเจอปากกลมมาซั่น เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เตรียมโต เตรียมโต กำลังปรึกษากันไว้เลยพี่น้องเอ้ย
บาทเฮาอะ สิเอาไพ่หรือสิเอาเงินนี่ หมอผู้จูงไพ่ว่าอยากเอาเงิน เอาเงินน่ะมาสิเอาให้ ว่าไปลูกไพ่เมือ
เอาเงินให้สิเอาลูกไพ่เมือบ่
ไพ่เมือ พ่อกะกากนำหลังจะไปเห็นได้ว่าปากกลมมันหายเด้อ ก็เรียกว่าจะไปเฮือนไปซานว่าจะมาเว้าเรื่องแต่เงินเถอะว่า
โดย
ผัวเมียเขาฮักแพงกันก็อยู่ดีมีแฮงก็ 100 200 จำพอเป็นฮีตก็ได้แล้ว ล้างตีนว่าสิกันนักกันหนาได้
ไอ้แม่บ่าวดาวนี่เป็นอันเอื้อยแม่น้องมอส เอ้ย เอื้อยพ่อน้องมอสพี่น้องเอ้ย
เด้นี่ไปรถลาวนี่นะ
ไปแล้วบ่ กำลังสิไปพี่น้องว่าซั่น สบายดี น้องมอสบ่ได้ไปนำบ่
น้องมอสเพิ่นเที่ยงนำมันนำแม่
โดย
เขาน้อยว่าบ่ไปบ่นะวะ บ่ไปบ่วะ หลายแล้ว
โดย
เอาเดี๋ยวเบิ่งนะ จับหมูใส่กระสอบโลด
เด้อเอาเด้อ จับหมูเข้ากระสอบก่อนเด้อ
โดย บ่เอาไปเบิดยางบ่ลุง เอาเบิดยางแล้วมันสำบาย หามขึ้นรถเนาะ
เออ ย่านมันขี่ถือกันรถเมียเพิ่น
โดย หมู่ขอบเขยพี่น้องเนี่ย
โอ้ย ยังบ่ได้
แม่ <laughs> ผูกไว้ โอ้ย ผูกย่างไว้ ยันหมูพาย่างไปเพิ่นว่า
คันว่าย่างคือหมูไข่แหละ ย่างกะเปกะปาก็ยังอยากไป
กำลังสิไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ลืมว่ายาสูบ
ฮะ ยาสูบ เฮาก็บ่ได้ซื้อให้เขาสูบซ้ำ
เป็นจั่งใดน้อ ถามความรู้สึก
โดย โดย
เพิ่นยังเว้าเวียกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สาวเอื้อย
สิขี่รถบ่าวทิพย์ อันขี่ไปทางนี้
เจ้าสิขี่รถคันใดจ๊ะ
ผู้
สิไปขี่พุ
เพราะว่ายังหลายอย่างอยู่นะ แบบ
หลายเวียกหลายอย่างหลายแนวเนาะ
มึนงงกันก็บ่เด้
<laughs> มึนตึบไอ้บ่าวดาวเพิ่นว่า คันนี้ก็ได้ ข้อยน่ะบ่ยากเด้
เออ แล้วว่าเจ้าขี่คันนี้
โดย โดย
เฮาสิโทรหามีหยังก็ได้
โอเค โอเค เดี๋ยวละบ่าวเปิดเน็ตไว้อยู่ดอก มีหยังก็โทรหาเด้อ ซุกไว้นี่แหละเข็ม <laughs> นี่มาเอาข้างๆ นี่ก็ได้ เออกำลังสิไปพี่น้องเอ้ย
เอาสิเมือรถคันโนนสูง
อ๋อ โอ้ย ได้ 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 เดี๋ยวข้อยขี่คันนี้ก็ได้ข้อยนะ บ่ยาก กำลังพี่น้อง กำลังสิพากันไปตอนนี้เนาะ จวดจ้าดพี่น้องเอ้ย กำลังต่อรองค่าดอง เอ้ย ไอ้เว้า อันสิไปต่อรองค่าดองเบิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันฝ่ายหญิงเพิ่นเว้าไว้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่า 90,000 ว่าซั่น บ่มีคำ
เราไม่ได้สองป่องสามป่องยังดีแล้วเรา
เราเด้อฮะ เด้อ
กำลังสิพากันไป แต่ว่าทางบ้านหลังสีเขียวกับเพิ่นกับกำลังสิไปคือกันทางนั้น บ่าวดาวเพิ่นกับน้องแคทสิไปขี่รถคันนั้น
นอกแฮงบ่เว้าแล้ว
แล้วสู้เขาในมันเป็นหยัง
บ่ บ่ เข้าในมา เข้าในสามสี่คนมา
เข้าในห้าคน
เข้าเลยเด้อ เข้าเลยเด้อ
เข้าในโต เฮาจะยืนเอานะ เฮาบ่อยากนั่งเฮานะ
บ่ได้ได
บ่ได้ได
สูบยาอยู่นอกเด้อ
เจ้าของรถบ่ให้เข้าใน
บ่ได้คนเฮานะ ผู้สิไปนะ
ยังได้ยังลุงอันนะ พ่อน้องมอด พ่อน้องมอด ลุงหัก
เออ
เพิ่นยังเข้าห้องน้ำ แป๊บนึง แป๊บนึง ลุงหัก ตอนนี้กำลังออกเดินทางพี่น้องเอ้ย แล้วก็ฮอดบ้านนาหัวคำพี่น้อง มานาหัวคำ บ่ได้ขึ้นทางบ้านอาจารย์มื้อนี้ นั่งข้างนอกอยู่นี่ พ่อสะเอื้อย พ่อน้องมอส พ่อบ่าวดาว แม่บ่าวดาว พี่น้อง นั่งอยู่นอกนำกัน บ่าวดาวเพิ่นไปขี่รถนำลุงอยู่บ้านหลังสีเขียว คือมา โอ้ รถใหญ่มาก บ่เหลียวหลังเลย โชเฟอร์รถไถ